Healthy Tips ในตอนนี้ขออนุญาตเอาใจคุณผู้หญิงทุกท่าน โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่ต้องการจะมีลูกน้อยค่ะ โดยคำแนะนำของเรานั้นจะบอกถึงการเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการตั้งครรภ์โดยมีวิธีง่ายๆ เพียงแค่ 8 วิธีเท่านั้นเอง เอาละค่ะ มาเริ่มกันทีละข้อกันเลยนะคะ ข้อแรกเป็นสิ่งที่เราควรกระทำอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อยากจะมีลูก นั่นก็คือการไปตรวจสุขภาพและตรวจภายในค่ะ ยิ่งเป็นคุณผู้หญิงที่อายุย่างเข้าเลข 3 แล้ว เพราะในวัยนี้จะมีฮอร์โมนที่ลดลง ซึ่งทำให้เกิดอาการผิดปกติได้ง่ายค่ะ ดังนั้นการหมั่นตรวจสุขภาพภายในจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะคะ ต่อกันด้วยข้อที่ 2 ค่ะ ที่คุณผู้หญิงทุกท่านสามารถทำได้เองง่าย ๆ นั่นก็คือการวัดอุณหภูมิของร่างกายในช่วงตื่นนอนด้วยประหลอดวัดไข้ค่ะสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์นั่นเอง เพราะการกระทำเช่นนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ให้เรารู้ว่าไข่จะตกเมื่อไหร่ ฮอร์โมนเพศปกติหรือเปล่า และช่วงไหนที่สภาพร่างกายของเราแข็งแรงหรืออ่อนแอ ซึ่งผู้ที่วางแผนจะมีเจ้าตัวน้อย ไม่ควรละเลยวิธีนี้เลยนะคะ มาต่อกันข้อที่ 3 นะคะ เป็นข้อที่พูดง่ายกว่าทำมากๆ นั่นก็คือการรับมือกับความเครียดให้ได้นั่นเองค่ะ เพราะความเครียดนั้นเป็นต้นเหตุของสารพัดโรคเลยนะคะ และยังส่งผลกระทบโดยตรงกับเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติด้วย ส่วนข้อที่ 4 นะคะหมั่นสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะ กล่าวคือความเย็นนั้นคือศัตรูตัวฉกาจของหญิงที่เตรียมตัวตั้งครรภ์เลยนะคะ เพราะหากว่าร่างกายเรามีอุณหภูมิที่ต่ำก็จะทำให้มดลูกนั้นเย็นลงด้วย และความเย็นนี้แหละค่ะ จะทำให้ฮอร์โมนเพศแปรปรวน และส่งผลให้ปวดประจำเดือนมาก และมาไม่สม่ำเสมอ อีกทั้งยังทำให้มีลูกยากอีกด้วยนะคะ วิธีง่ายๆก็เพียงแค่หาเวลานอนแช่น้ำอุ่นบ้าง หรือที่ง่ายที่สุดคือการสวมถุงเท้าทั้งเวลาทำงานและเวลานอนก็สามารถช่วยได้เช่นกันค่ะ นี่ก็เป็นเพียงแค่ 4 วิธีแรกในการเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับผู้ที่วางแผนจะมีทายาท ฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะคะ ในช่วงหน้าเราจะมาต่อกันอีก 4 ข้อที่เหลือกันค่ะ